เดี๋ยวมาดูซีลเพลานะครับ ซีลเพลาซีลเพลาซีลเพลา เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ล้างออกนะ ต้องใช้น้ำมันล้างออกถึงจะสะอาดนะตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ใส่เรียบร้อยใส่ล้อเรียบร้อยนะครับ ซีลเพลาเปลี่ยนเรียบร้อยเหลือแท่นเครื่องตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ นี่นะครับรถตัวนี้ต้องใช้คาน ติดคานเดียวกันนะครับเวลาถอดต้องถอดคานอย่างนี้นะ ถอดคานออกมา ก็จะติดมาทั้งสองตัวนะครับ ก็เลยเวลาใส่ต้องใส่พร้อมกันนะครับ อย่างอื่นไม่น่ามีอะไรนะครับคันนี้เปลี่ยนสายพานราวลิ้นไปแล้ว เปลี่ยนสายพานราวลิ้นไปแล้ว สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนไปแล้ว โตโยต้า AE 110 สมัยก่อน ขายเยอะมากนะครับรุ่นนี้พอทำแท็กซี่นะ รุ่นนี้ AE 110 AE 190นะครับทำแท็กซี่ ขายเยอะมากนะครับ AE ตอง1 AE ตระกูล AE ทั้งหลายนะครับโคโรล่าโคโรนานะครับทำแท็กซี่เยอะนะครับสมัยก่อน เฉพาะทำขายให้แท็กซี่ก็ประมาณ หลายแสนคันแล้วนะครับ รุ่นนี้ออกมา พอตกรุ่นออกมาก็มาอยู่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะครับ รุ่นประหยัดรุ่นประหยัด <laughs> ขายเยอะนะครับรุ่นนี้ขายเยอะว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ทำออกมาประหยัดน้ำมัน โอเคเดี๋ยวแท่นเครื่องตัวหน้ามาเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ รอแท่นเครื่องตัวหน้าก่อน แท่นเครื่องมาแล้วนะครับ แท่นเครื่องตัวหน้าตัวหลัง ตัวหน้ามาแล้วนะครับจะติดขามาอย่างนี้นะครับตัวหน้า ส่วนตัวหลังเปลี่ยนเฉพาะปลอกได้นะครับ เฉพาะปลอกบูทข้างในได้นะครับ
ผู้ใดเฮ็ดปืน
ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดปืนฮะ
ปืนตัวไหนหรอ
ปืนนั่นนี่แล้วยิงกับมันแล้ว
โอ้ไปหอยไป ยกขึ้นแล้วนะครับ แท่นเครื่อง ยกขึ้นทั้งคานนะครับ ประกอบขึ้นไปเลยทั้งคาน ติดแท่นเครื่องขึ้นไปเลย2ตัว ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ ถ้ามีลิฟต์ทำง่ายนะครับตัวนี้ เปลี่ยนแท่นเครื่อง ตัวหน้าตัวหลังง่ายนะครับถ้ามีลิฟต์ ถ้าไม่มีลิฟต์ถ้าใช้ตะเข้ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะมันเตี้ย มุดเข้าไปลำบากนะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ จะมีตัวมาค้ำตัวนี้นะ น็อตหน้า2ตัว น็อตหลัง2ตัวนะครับ จริงๆถ้าอะไหล่พร้อมไม่นานนะครับทำไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่อยากจะถ่ายให้ดู อยากจะถ่ายให้ดูเฉยๆ อย่างเนาะ ตัวเมียสิ
นี่ละมึง
เสร็จเรียบร้อยครับ โตโยต้า AE 110 เปลี่ยนแท่นเครื่องหน้าหลัง เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนซีลเพลาข้างนะครับ เปลี่ยนซีลเพลานะครับด้านซ้ายนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทเครื่องนิ่งกิ๊บ เครื่องนิ่งกิ๊บ โอเคครับ ส่งรถเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับจาก YouTube นัดลูกหมากยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นัดลูกหมากยนต์หรือนัดยนตกิจอุดรธานีนะครับ